เรื่องหลอนจากน้องหมี ตอน ผีในแท็กซี่ นายกล้าเป็นแท็กซี่ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ และในที่ที่นายกล้าทำงานอยู่นั้น ก็มีตำนานเล่าอยู่ว่า จะมีผู้หญิงผมยาวสยาย โบกรถแท็กซี่ให้ไปที่วัด และพอไปถึงวัด ผู้หญิงคนนั้นก็จะหายไป แท็กซี่แถวนั้นก็กลัวกันมาก ก็ไม่กล้าขับไปรับลูกค้าแถวนั้นเลย แต่นายกล้านั้นก็กล้าสมชื่อ ก็ไม่กลัวที่จะไปขับวนรถรับลูกค้าแถวนั้นเลย มีอยู่คืนหนึ่ง นายกล้าก็ขับรถไปแถวๆนั้น แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว สยาย โบกรถแท็กซี่อยู่ นายกล้าก็นึกขึ้นไปถึงสิ่งที่เขาเล่าๆกันมา ก็กลัวอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าก็เห็นๆอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนแท้ๆ ไม่ใช่ผีแน่นอน และผู้หญิงคนนั้นก็บอกให้ไปส่งที่วัด เขาก็ตกใจอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูเข้ามาในรถเท่านั้น ก็ได้กลิ่นน้ำหอมเตะจมูกฟุ้งไปทั่วทั้งรถ และเขาก็ขับต่อไปเรื่อยๆ บรรยากาศอึดอัดชวนขนลุก เขาก็เลยชวนคุยกับผู้หญิงคนนั้น ถามว่ารอแท็กซี่นานไหม ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า นานสิ ก็เห็นว่ามีตำนานเรื่องเล่าอยู่ แท็กซี่ก็คงไม่กล้ามาแถวนี้ละมั้ง แล้วเธอล่ะ ไม่กลัวหรอ นายกล้าก็ตอบว่า ไม่กลัวครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า อืม ดีแล้ว และก็ขับต่อไปเรื่อยๆ และสักพักหนึ่ง เขาก็แหงนไปดูกระจกมองหลัง แต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว <gasps> นายกล้าตกใจมาก เหยียบคันเร่งจนมิด และกลิ่นน้ำหอมก็ยังฟุ้งอยู่ทั่วรถไม่หายไปไหน แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่ที่เบาะหลังแล้ว นายกล้าก็ยิ่งเหยียบคันเร่งเข้าไปอีก หวังว่าจะถึงวัดนั้นเร็วๆ เพราะผู้หญิงคนนั้นคงอยากจะไปถึงวัดเร็วๆ และเขาก็ขับไปเรื่อยๆ เร็วมากๆ จนมารู้สึกตัวอีกที ตอนที่ติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง เขาก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้า หันไปมองที่เบาะด้านหลัง แล้วก็ถามผู้หญิงคนนั้นว่า คุณเป็นอะไรตายครับ และผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า กูเป็นอะไรตายล่ะ กูลงไปแต่งหน้าแป๊บนึงเนี่ย มึงเล่นเหยียบคันเร่งซะแบบ โอ้โห หน้ากูเละไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย